ปังจะไปไหนเนี่ย
จะไป อันเนี้ย
ตลาดน้ำ
ตลาดน้ำ
ดำเนิน
อันนี้มันกี่ลูกอ่ะ
ปัง
ฮะ
18 ลูก2ทลาย
สองเท่าไหร่เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ล่ะ18 ลูกเป็นกี่บาท
มันก็คือ เฮ้ยได้หมวกสวยจังเลย มันมีสองสีเหรอ
เอาสีดำ นี่
ข้างในมีสีเหรอ
ต้องมีสองสี
เอาสี
รอแม่ก่อน พี่มาจับย่าสิลูก
นั่นน่ะแม่
นะ
เอาแรงมาสิใส่กระทั่ง
แยม
เห็นร้านที่อูจูด้วย
ลองอ่านดิ ที่ไหนนะ อ่านดิ เยี่ยม
คืออะไร
เซน
อันนี้อันเท่าไหร่